ครับ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับ โอกาสที่พวกเรามีโอกาสที่มานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าผมในวันนี้เป็นพิเศษที่ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงเตรียมท่าน นะครับไม่ว่าจะเป็น คนใดคนหนึ่งนะครับที่นี่หรือในออนไลน์ก็ตามที่พระเจ้าจะตรัสกับท่าน ผมเองปกติเนี่ยผมจะเตรียมแบ่งปันเนี่ยก็จะเตรียมใกล้ๆนะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ย ผมเตรียมเมื่อตั้งแต่สักเกือบสองอาทิตย์ที่แล้ว เพราะพระเจ้า บอกให้ผมเตรียม อาทิตย์ที่แล้วตอนแรก ผมก็คิดว่าผมก็จะว่าง บอกว่าผมไปที่ต่างจังหวัดนะครับพอไปถึงที่บ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ย กุหลาบที่ปลูกไว้ ปรากฏว่า คนสวนที่บ้านก็ ด้วยความเข้าใจผิด ลดยาฆ่าหญ้า ตายหมดเลยเพราะเวลาที่ผมจะต้องถ้าบอกว่าผมต้องไปเตรียมที่นู่นผมก็จะไม่มีเวลาเตรียม เมื่อวานนี้ก็จะเป็นวันที่ผมยุ่งมากทั้งวัน ตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่เป็นน่าจะเป็นวันที่ว่างๆก็มีการประชุมมีการประชุมหลายๆที่นะครับก็ทั้งวันไม่ว่างเลยยังทำให้อาจารย์สมนัสใจตุ้มๆต่อมๆเพราะผมส่งข้อพระคัมภีร์บอกว่าผมจะมาแบ่งปันวันที่ยี่สิบหก ผมยังจำวันผิดว่าวันวันนี้คือวันที่ยี่สิบหกนะครับ เช้านี้เอง ปกติผมจะมาถึงโรงพยาบาลประมาณสักหกโมงครึ่ง หกโมงสี่สิบห้านี่ผมเพิ่งมาถึงเมื่อกี้หก เจ็ดโมงยี่สิบห้านะครับ ผมเชื่อว่าพระเจ้าเองเตรียมนะสิ่งที่ จะตรัสกับพวกท่านไม่ใช่ตัวผมเองอย่างที่ผมบอกผมและผมไม่ได้เป็นมาเทศนาแต่ผมเองผมมาแบ่งปันในสิ่งที่ผมได้รับจากพระเจ้า สำหรับพวกเรานะครับ เรื่องราวในเช้าวันนี้เองหรือความพีในเช้าวันนี้ที่ ผมใช้หัวข้อคือ พระเจ้ารัก เรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้พวกเราฟังเป็นเรื่องราวในครอบในพระคัมภีร์ หลายคนอาจจะคุ้นเคยนะครับแต่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนักเพราะฉะนั้นผมก็จะค่อยๆเล่านะครับ เรื่องราวในพระคัมภีร์เรื่องนี้คือเรื่องราวของคนที่คนหนึ่งชื่อว่าโยเซฟ นะครับโยเซฟเองเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาเราคงได้ยินข่าวเรื่องของสงครามในตะวันออกกลางนะครับ เรื่องราวของประเทศประเทศหนึ่งก็คือประเทศอิสราเอล ชนชาติประเทศนั้นก็คือชนชาติอิสราเอล ซึ่งเป็นชนชาติที่พระคัมภีร์ได้บอกว่าเป็นชนชาติที่พระเจ้าได้เลือก ที่จะเป็นชนชาติของพระองค์ เรื่องราวของชนชาตินี้บันทึกในพระคัมภีร์ ด้วยคนที่เริ่มต้นก็คือคนคนหนึ่งชื่อว่าอับราฮัม อับราฮัมเองเป็นคนที่พระเจ้า เรียกให้เขาออกจากบ้านเมืองของเขา ออกจากชุมชนของเขา ออกมาโดยที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไงไปที่ไหนจะทำยังไง อับราฮัม อาศัยสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกก็คือเรียกว่าความเชื่อ ปัจจุบันเองเราเองถ้าในในโรงพยาบาลในเรื่องของ เอช เอ เรื่องของการพัฒนาคุณภาพ เราคงใช้คำว่าคือเต็มไปด้วยความเสี่ยงทั้งหมด ในสภาพที่อับราฮัมได้ออกมา แต่อับราฮัมก็ได้เชื่อและได้เดินทางออกมา อับราฮัมมีลูก ชื่ออิสอัค และอิสอัคก็ยังมีลูกต่อก็คือชื่อว่ายาโคบ ผมพยายามจะเล่าที่พวกเราจะเข้าใจและพวกเราจะคุ้นเคยกับชื่อเหล่านี้ซึ่งบางคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ ยาโคบเองมีลูกสิบสองคน ซึ่งสิบสองคนนี้ในปัจจุบันก็คือเป็นต้นตระกูลของชนเผ่าของอิสราเอลสิบสองเผ่า คนรองสุดท้ายของลูกของยาโคบชื่อว่าโยเซฟ คือเรื่องราวของคนคนนี้ที่วันนี้พี่ผมจะ สรุปให้พวกเรามีโอกาสได้คิดได้เรียนรู้จากชีวิตของเขา นะครับ โยเซฟเป็นลูกคนที่สิบเอ็ด ของยาโคบ โยเซฟเป็นในพระคัมภีร์บันทึกเป็น คนหนุ่มโตขึ้นเป็นคนหนุ่มที่รูปร่างดี งดงาม โยเซฟเป็นคนที่ช่างฝัน ความฝัน ที่โยเซฟมีหรือความฝันที่โยเซฟได้รับรู้ได้รู้ โยเซฟไม่เคยเก็บไว้ แต่โยเซฟเล่าให้พี่ๆฟัง โยเซฟความฝันหนึ่งที่โยเซฟพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าโยเซฟได้ฝันและเล่าให้พี่ๆฟังก็คือโยเซฟได้เล่าให้พี่ฟังว่า ถึงวันหนึ่ง พวกพี่ๆจะต้องมา เคารพและกราบไหว้เขา ความฝันสองครั้ง ที่โยเซฟฝัน โยเซฟฝัน ครั้งหนึ่งก็คือมีฟ่อนข้าวของเขาอยู่ตรงกลางและมีฟ่อนข้าวอีกสิบเอ็ดฟ่อนที่มาโคมาโน้มลงเพื่อจะ เคารพเขา อันนั้นยังไม่เท่าไหร่สำหรับพี่ๆแต่อีกครั้งหนึ่งที่เป็นความฝันบอกว่า ดวงดาวคือพระอาทิตย์และพระจันทร์และดวงดาวอีกสิบเอ็ดดวงก็มากราบไหว้เขากราบไหว้ดวงดาวของเขา คิดถึงอารยธรรม เมื่อสัก สามพัน ปีที่แล้ว ที่ อารยธรรมของ ความนับถืออาวุโส ยังมีอยู่ค่อนข้างเข้มแข็ง ในฐานะคนที่เราเป็นคนที่อาวุโสกว่าในฐานะแม้กระทั่งคำฝันสุดท้ายเรื่องว่าแม้กระทั่งพระจันทร์และพระอาทิตย์ซึ่งความหมายคือแม้กระทั่งพ่อแม่ ไม่ใช่ระดับเดียวกันด้วย จะมาต้องมากราบไหว้เขา ความรู้สึกของพี่ๆเป็นยังไง วันนั้นที่ โยเซฟได้เล่าความฝันเหล่านี้ให้กับพี่ๆพี่ๆเกิดความเกลียดชังเกิดความ โกรธ เกลียดชังน้องจริงก็คือน้องแท้ๆของเขาด้วย จนถึงขั้นที่ว่า พี่ๆสามารถที่จะฆ่าน้องคนนี้ได้คิดที่จะฆ่าน้องคนนี้ได้ ไม่ได้คิดเฉยๆทำจริงๆ พี่ๆจับโยเซฟ ทิ้งลงไปในบ่อน้ำ ที่แห้งแล้วในทะเลทราย คิดถึงนะครับเพื่อวัตถุประสงค์คือให้ตายตายอย่างทรมานด้วยตายแบบอดข้าวอดอาหารอดน้ำ นะครับ แต่สุดท้าย โยเซฟก็ไม่ตาย ไม่ตายไม่ได้เพราะอะไรแต่เพราะพระเจ้าให้พี่ๆเปลี่ยนใจ พี่ๆขายโยเซฟจากบ่อน้ำนั้นให้กับคาราวานทาส จากนั้นชีวิตของโยเซฟก็เดินทาง ไปสู่ กับขบวนคาราวานทาสไปสู่สุดท้ายไปจบอยู่ที่ประเทศอียิปต์ อียิปต์ที่อียิปต์เอง พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าโยเซฟก็ถูกขายจนสุดท้ายไปอยู่ที่ บ้านเป็นทาสในบ้านของ โปติฟาที่เป็นข้าราชการผู้ใหญ่ ระหว่างนั้นชีวิตก็ดูเหมือนจะดีขึ้นด้วยความสัตย์ซื่อด้วยการทำงานที่ดีของโยเซฟโยเซฟก็ได้รับความ ไว้วางใจจากโปติฟาที่จะเป็น ผู้ดูแลจนเป็นถือว่าเป็นหัวหน้าของคน อื่นในบ้านทั้งหมดที่จะดูแลทุกอย่างในบ้าน แต่ณ อีกวันหนึ่ง ชีวิตของโยเซฟก็เปลี่ยน เพราะว่าโยเซฟได้ปฏิเสธที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีกับภรรยาของโปติฟา จึงถูกใส่ร้ายและถูกจับขังคุก ชีวิตของโยเซฟจาก คน เลี้ยงสัตว์ กับพ่อยาโคบ เกือบตายในบ่อน้ำ ขึ้นมา อยู่กับขบวนคาราวานทาส กว่าจะไปถึงบ้านของโปติฟา ได้ ดูเหมือนจะดีจนเป็นเกือบเป็นหัวหน้าของ คนในบ้านทั้งหมด สุดท้ายมาอยู่ในคุก โยเซฟก็รู้จักคนสองคนในคุก ที่เป็นข้าราชการที่ถูกจับใส่คุกเหมือนกัน และโยเซฟก็ได้ทำนายฝันให้กับคนสองคนนี้ คนหนึ่งบอกว่าจะรอดอีกคนบอกว่ามี จะต้องถูกประหาร แล้วก็เป็นไปตามนั้น โยเซฟได้กระซิบกับคนที่บอกว่าจะรอดว่า ออกไปแล้ว ช่วยหน่อย ช่วยบอกกับคนข้างนอกหน่อยว่าที่เขามาอยู่ในคุกเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแต่เป็นเพราะถูกใส่ร้าย หลังจากที่คนคนนั้นได้ออกไปจากคุก เขาก็ลืม คนนั้นเข้าไปอยู่ในวังของกษัตริย์สมัยที่อียิปต์ก็คือฟาโรห์ แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆ จนณวันหนึ่ง กษัตริย์ฟาโรห์ก็ฝัน แล้วก็ไม่มีใครที่จะแก้ความฝันให้กับกษัตริย์ฟาโรห์ได้ ขันทีหรือคนที่รับใช้อยู่ในคนคนนั้นที่ออกจากคุกนั่นแหละ จึงนึกขึ้นได้ว่าอ๋อตอนอยู่ในคุก โยเซฟได้ ทำนายฝันได้ บอกกับเขาแล้วก็เป็นจริงตามนั้น ก็เลยบอกกับฟาโรห์ว่ามีมีคนคนนี้ที่จะเข้ามามาแก้ความฝันให้กับเขา ก็เลยได้เรียกโยเซฟออกมา สิ่งที่โยเซฟได้ บอกและแก้คำฝันให้กับกษัตริย์ฟาโรห์ก็คือว่า จะมีปีที่อุดมสมบูรณ์เจ็ดปี แต่หลังจากเจ็ดปีนั้น จะเป็นปีที่แห้งแล้งกันดารอีกเจ็ดปี สิ่งที่ ฟาโรห์ฝันอันนี้ เพื่อที่ว่าถ้าหากว่าใน ปีที่แห้งแล้งถ้าเราเตรียมตัวไว้เราจะได้ มีโอกาสที่จะรอดได้มีโอกาสที่จะผ่านปีที่อดอยากปีที่แห้งแล้งเหล่านั้นได้ ขอขออนุญาตขอดูรูปนิดนึงครับ ครับ ผมก็เพิ่งเพิ่งเห็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ นี่คือเรื่องราวที่บันทึกเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปคือเรื่องราวที่บันทึกในพระคัมภีร์ นะ อันนี้คือศิลาจารึก อันหนึ่งที่ ประเทศอียิปต์ ถ้าถ้าคนที่เคยไปอียิปต์อันนี้จะอยู่ใน Upper Kingdom คืออยู่ใน อียิปต์ส่วนล่าง ตอนตอนเป็นเป็นอียิปต์เก่าเป็น Old Kingdom ของของอียิปต์ บันทึกนี้ เขียนไว้ถ้าในในที่ ที่เขาบันทึกไว้ประมาณนี้แหละประมาณเกือบเกือบ สองพัน กว่าปีก่อนคริสตศักราช นะครับ บันทึกนี้ได้เขียนถึงเรื่องราวของปีที่อุดมสมบูรณ์เจ็ดปี และปีที่แห้งแล้งอีกเจ็ดปี เรื่องราวของปีที่อุดมสมบูรณ์และปีที่แห้งแล้งไม่ได้ บันทึกเฉพาะในพระคัมภีร์อย่างเดียว ในประวัติศาสตร์อันที่หนึ่งของอียิปต์แล้วถ้าพอผมเห็นอันนี้ผมก็เลยไปเปิดดูในวิกิพีเดียเอง ก็มีเขียนเลยครับว่าบันทึกใน ชนชาติแถบแถบตะวันออกกลางแถบนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ เรื่องของเมโสโปเตเมีย มีบันทึกปีที่อุดมสมบูรณ์เจ็ดปีและปีที่แห้งแล้งเจ็ดปี ในเวลานั้นทั้งหมด นะครับครับไม่เป็นไรเรากลับมาเรื่องของเราเพียงแต่พี่ผมจะชวนพวกเรา คิดก็คือว่าเรื่องราวนี้ไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นนิยาย ที่เล่าไว้กันเฉยๆ แต่เป็นเรื่องราวจริงที่มี หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จะ ยืนยันด้วยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ และสิ่งที่ฟาโรห์ได้ทำหลังจากที่โยเซฟได้แก้ความฝันให้กับฟาโรห์ ไม่ใช่แค่ว่าฟังเฉยๆแต่ฟาโรห์เชื่อ เพราะฉะนั้นฟาโรห์ได้ ประเทศอียิปต์ในปีที่อุดมสมบูรณ์เจ็ดปีนั้นได้ สร้างยุ้งฉางได้เก็บ ผลิตภัณฑ์การเกษตรทั้งหลายในปีที่อุดมสมบูรณ์เพื่อเก็บไว้ เพราะเชื่อว่าหลังจากนั้นจะมีปีที่แห้งแล้งกันดารเกิดขึ้น แล้วก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆสิ่งที่ผมชวนพวกเราคิดก็คือกษัตริย์ฟาโรห์ไม่ได้แค่ฟังเฉยๆ แต่กษัตริย์ฟาโรห์ได้เชื่อและทำตามสิ่งที่โยเซฟได้ทำนายฝันให้กับเขาด้วย เมื่อถึงเจ็ดปีที่แห้งแล้งอดอยาก อียิปต์จึงได้ ผ่านพ้นไปได้ เพราะมีอาหารที่เตรียมไว้ แต่เพียงแต่เท่านั้นไม่พออย่างที่เมื่อกี้ผมเล่า เรื่องราวของเหตุการณ์ปีแห้งแล้งไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะประเทศอียิปต์อย่างเดียวแต่แถบภูมิภาคนั้นทั้งหมด เพราะฉะนั้นชนชาติ ในแผ่นดินคานาอันแผ่นดินที่ ยาโคบอยู่พี่ชายของโยเซฟอยู่ก็มีปีที่อดอยากด้วยเหมือนกัน เพราะคนเหล่านั้นเลยไม่มีอาหารที่จะกิน และทุกคนก็จะรู้ว่าอียิปต์ ยังมีอาหารที่เตรียมไว้มีอาหารที่เก็บไว้ เพราะทุกๆประเทศทุกๆชนชาติก็มุ่งสู่อียิปต์เพื่อมาขอซื้อเพื่อมาแลกเปลี่ยนอาหาร เพราะทรัพย์สมบัติอยู่ไม่ได้แต่อาหารทำให้ชีวิตอยู่ได้ เพราะทุกคนพร้อมที่จะแลกทรัพย์สมบัติ กับอาหารที่มีอยู่ ซึ่ง ยาโคบก็เหมือนกันก็ต้องส่งพี่ชายของ โยเซฟมาหาโยเซฟ และ พี่ชายของโยเซฟทั้งหลายทั้งสิบเอ็ดคนทั้งมาถึงจริงๆโยยาโคบส่งพี่ชายแค่สิบคนเพราะยาโคบหวงลูกคนสุดท้องคือคนน้องของโยเซฟอีกคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้เดินทางมา พี่ชายสิบคนนั้นมาถึงและเจอโยเซฟ ถ้าพวกเราคิดตามนะครับ โยเซฟเจอพี่ชาย พี่ชายจำโยเซฟไม่ได้หรอก เพราะโยเซฟตอนนี้เป็น อุปราชเพราะด้วยผลงานของโยเซฟที่ทำ แน่นอนปูนบำเหน็จโยเซฟจนถึงเป็นอุปราชของประเทศอียิปต์ พี่ชายจำโยเซฟไม่ได้แต่โยเซฟจำพี่ชายได้ และถึงวันนั้นขอขอขอพ่อพ่อพระคัมภีร์ปฐมกาล ปฐมกาลสี่สิบห้ามีมีมีไหม มีเตรียม อ่าครับ ข้อข้อที่หนึ่งได้ไหม โอเค นะครับตอนที่พี่ชายตอนที่โยเซฟได้เจอกับพี่ชายนะครับ โยเซฟจำพี่ชายได้ พระคัมภีร์บันทึกไว้เลยครับว่าโยเซฟอดกลั้นต่อหน้าบรรดาผู้ที่ยืนอยู่ต่อไปไม่ได้ ผมไม่รู้เราจะคิดว่าโยเซฟมีความรู้สึกยังไง นะครับ จึงให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะให้ออกไปเสีย เพื่อที่โยเซฟจะได้แจ้งให้พี่น้องรู้จักตัวของโยเซฟเอง แล้วโยเซฟก็ร้องเสียงดังร้องไห้เสียงดัง ถ้าเราคิดว่าเราเป็นโยเซฟ เราจะรู้สึกยังไง กลับกันถ้าเราเป็นพี่ชายของโยเซฟ ซึ่งวันหนึ่งน้องที่เราเคยฆ่าคิดจะฆ่า น้องที่เราขายเป็นทาส มายืนอยู่ต่อหน้าเราแต่ในฐานะเป็นอุปราชเราจะรู้สึกยังไง แต่โยเซฟ ถาม ถึงพ่อก่อน เราคือโยเซฟบิดาเรายังมีชีวิตอยู่หรือ พี่ชายทั้งหลายไม่รู้จะตอบยังไงเพราะตกใจกลัวที่เผชิญหน้ากับโยเซฟ แต่โยเซฟได้เชิญ เข้ามาใกล้เรา เชิญพี่ชายเข้ามาใกล้ นะครับ โยเซฟ ไม่ได้มีความโกรธนะครับขอขอนะต่อไปนะครับ และพี่โยเซฟได้บอกกับพี่ชายว่า แต่บัดนี้อย่าเสียใจไปเลย อย่าโกรธตัวเองที่ขายเรามาที่นี่ เพราะว่าพระเจ้าทรงใช้เรา ให้มาก่อนหน้า พี่เพื่อจะได้ช่วยชีวิต เพราะมีการกันดารอาหารในแผ่นดินสองปีแล้ว ยังอีกห้าปีจะไถนาหรือเกี่ยวข้าวไม่ได้ พระเจ้าทรงใช้เรามาก่อนพี่เพื่อสงวนคนที่เหลือส่วนหนึ่งของแผ่นดินไว้ให้พี่ และช่วยชีวิตของพี่ไว้ด้วยการช่วยกู้อันใหญ่หลวง ฉะนั้นมิใช่พี่เป็นผู้ให้เรามาที่นี่ แต่พระเจ้าทรงให้มา พระองค์ทรงโปรดให้เราเป็นเหมือนตัวบิดาฟาโรห์ เป็นเจ้าในราชวังทั้งสิ้น และเป็นผู้ครอบครองประเทศอียิปต์ ครับมุมมองของโยเซฟ โยเซฟบอกกับพี่ชาย ว่า พี่ชายไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอก แต่พระเจ้าเป็นคนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ขอพระคัมภีร์ตอนต่อไปเลยครับ ยังไม่จบหลังจากนั้นโยเซฟก็พา ยาโคบพาครอบครัวของเขา มาอยู่ที่อียิปต์ สะดวกกว่า แต่ก็ไม่ได้มาเฉยๆนะครับมากลายเป็นมาก็คือเขายังขอฟาโรห์ที่จะอยู่ในแผ่นดินที่เขายังทำอาชีพเก่าของเขาคือการเลี้ยงสัตว์ได้อยู่ไม่เป็นไร แต่ถึงวันหนึ่งยาโคบก็จากไป ถ้าเรานึกถึงนะตอนสมัยที่พ่อคือยาโคบยังมีชีวิตอยู่ ก็ยัง โยเซฟอาจจะยังเกรงใจเพราะเมื่อกี้โยเซฟถามถึงพ่อก่อนเลยก่อนที่จะพูดถึง เรื่องกับพี่น้อง เมื่อ พี่ชายของโยเซฟเห็นว่าบิดาสิ้นชีวิตแล้ว จึงพูดว่าน่ากลัวโยเซฟจะชังพวกเราและจะแก้แค้นเพราะการประทุษร้ายที่พวกเราเคยกระทำแก่เขา พวกพี่จึงใช้คนเรียนโยเซฟว่าบิดาบิดาท่านเมื่อก่อนจะสิ้นใจนั้นได้สั่งไว้ว่าพวกเจ้าจงเรียนโยเซฟว่าเราขอท่านโปรดให้อภัยความผิดและบาปของพี่ชายที่ประทุษร้ายท่าน บัดนี้ขอท่านโปรดให้อภัยความผิดของข้าพเจ้า ทั้งหลายผู้รับใช้ของพระเจ้าของบิดาท่าน โยเซฟฟังพี่ชายเรียนดังนี้ก็ร้องไห้ ต่อต่อเลยครับ พี่ชายพากันมากราบลงต่อหน้าโยเซฟแล้วว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นผู้รับใช้ของท่าน โยเซฟจึงบอกท่านว่าอย่ากลัวเลย เราเป็นดังพระเจ้าหรือ พวกท่านคิดร้ายต่อเราก็จริง แต่ฝ่ายพระเจ้าทรงดำริให้เกิดผลดีอย่างที่บังเกิดขึ้นนี้แล้วคือช่วยชีวิตคนเป็นอันมาก ดังนั้นพี่อย่ากลัวเลย เราจะบำรุงเลี้ยงพี่ทั้งบุตรด้วย โยเซฟพูดปลอบโยนพวกพี่น้องดังนี้ทำให้เขาอุ่นใจ ครับ นี่คือ ความจริงใจที่โยเซฟ มองพี่โยเซฟเห็นและได้ทำ ครับ เดือนที่แล้วผมมีโอกาสที่แบ่งปันกับพวกเราและพวกเราได้คิดนะครับ เรื่องของความอยุติธรรม มีคนบอกว่า ในชีวิตของคนเราเนี่ย เรา ไม่มีโอกาสทุกคนเนี่ยจะต้องเจอกับโอกาสที่เราเรียกว่าสิ่งที่เรียกเรารู้สึกไม่ยุติธรรมหรืออยุติธรรมต่อชีวิตของเรา เป็นเรื่องความเป็นจริงซึ่งเกิดขึ้น เหมือนโยเซฟเองโยเซฟเองก็ได้ถ้าเรามองมุมหนึ่งก็คือโยเซฟได้มองได้เจอกับสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ยุติธรรมกับชีวิตของเขา ทำไมพี่ชายต้องทำแบบนี้กับเขา ทำไมเขาถึงต้องไปอยู่ในคุก ทำไม โปติฟาต้องทำแบบนี้กับเขาทั้งที่จริงๆเขาทำสิ่งที่ดีในบ้านของโปติฟา ครับ ชีวิตของเราก็เหมือนกัน เด็กๆหลายคนก็จะบอกทำไมพ่อแม่ต้อง ให้ของขวัญพี่ ทำไมไม่ให้ของขวัญเขา หลายหลายครั้งที่เราไปเรียนหนังสือ ทำไมครูเห็นความดีของเพื่อน ในขณะที่เราก็ทำแทบตายครูไม่เห็นความดีของเราเลย ครับ ความอายุติธรรมเกิดขึ้นได้ แต่ ความขมขื่นใจ มันอยู่ที่ตัวเราเอง ว่าเราจะรู้สึกอย่างไร สิ่งที่โยเซฟได้ทำสิ่งที่โยเซฟชีวิตของโยเซฟ ได้ เรียนรู้ผมเชื่อว่าไม่ได้จบหรือว่าไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในวันที่โยเซฟได้พูดกับพี่ชาย หรือวันที่โยเซฟได้ พูดกับพี่ชายในวันที่พ่อคือยาโคบตาย แต่เกิดขึ้นทุกๆวันที่เกิดผ่านมาว่าเขาเชื่อว่า ชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็น ด้านดีหรือด้านร้าย อยู่ในการ ดูแลของพระเจ้า เช้าวันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอยากจะใช้เวลาสั้นๆในเช้าวันนี้ที่เราแบ่งปันให้พวกเรามีโอกาสได้คิด ผมเชื่อครับว่าพวกเราเองเราจะรู้สึกชีวิตของเราคงมีวันที่ ไม่ดี วันที่เรารู้สึกว่า มีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่ พระเจ้าได้บอกกับเรา พระองค์ทรง รักเรา พระองค์ทรงพร้อมที่จะ ดูแลเราสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นถ้าเรามอบชีวิตเราไว้กับพระองค์ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตที่ เราที่เกิดขึ้นไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรมหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับเราหรือเปล่า แต่พระเจ้าบอกว่า ในสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เหมือนโยเซฟ ที่พระเจ้าบอก ที่โยเซฟได้บอกกับพี่พี่ของเขาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เกิดจากการทรงเรียกของพระเจ้า เพื่อให้เกิดผลดีสำหรับชีวิตโยเซฟเองและชีวิตของคนรอบข้างรวมทั้งชนชาติในภูมิภาคนั้นด้วย ครับขอเราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ พระสัญญาของพระองค์ว่า ความรักมั่นคงของพระองค์ ต่อชีวิตของพวกเราไม่เปลี่ยนแปลง ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระสัญญาของพระองค์ว่าพระองค์ทรงมีแผนงานที่ดีสำหรับชีวิตของพวกเราทุกๆคน ขอพระองค์เป็นผู้ที่ทรงสัมผัสกับชีวิตของพวกเราสัมผัสกับจิตใจของพวกเรา ที่พวกเราจะ สัมผัสกับความรักของพระองค์ ที่พวกเราจะเรียนรู้ว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่เราจะรู้สึกว่าดีหรือไม่ดีก็ตาม ทุกอย่างอยู่ในแผนการของพระองค์ที่จะทรงทำให้มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ขอพระองค์เป็นผู้ที่จะทรงสัมผัสกับชีวิตของพี่น้องทุกคนในที่นี้ ที่จะได้รู้จักและได้เรียนรู้ถึงแผนการที่ดีของพระองค์ในชีวิตของพวกเราทุกคนด้วย ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พระเจ้าเป็นความรัก ประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกแห่งนี้ช่วยปวงชน ความรักยิ่งใหญ่ล้น เปรียบบ่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี ครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ